เอามาใครจะกินอาหารมาตรงนี้เร็วอันนี้นี่ใครกินไว้เนี่ยโอ้โหไม่ประหยัดเลย เกลื่อนเลยเนี่ยฝีมือใครเนี่ยฮะ เห็นไหมท้องเหรอ กินหกเรียราดเนี่ย ฮะ ไม่ประหยัดไม่ช่วยพ่อเลย นี่หมดแล้วเนี่ยจะหมดกระสอบแล้วเห็นไหมเนี่ย หมดแล้ว ต้องเสียตังค์อีกแล้วนะฮะ เห็นไหมช่วยพ่อหน่อยสิ ก็ประหยัดกินกันจะไปหก กินเรี่ยกินขว้างอยู่เนี่ยฮะ
ไม่ช่วยกันเลยนะ นอกจากไม่ช่วยกันทำมาหากิน
ฟังแม่เนี่ย
เวลาแม่ทำคลิปก็ส่งเสียงดัง ทำให้ทำคลิปไม่ได้ เห็นไหมโชคลาภก็ไม่ให้
กระสอบก็เป็นพันนะรู้ไหมพวกเราเนี่ยฮะ
พ่อแม่จนแย่แล้วนะ
ไม่สงสารพ่อแม่เลยเหรอ
เออจะรู้กันไหมเนี่ย
กิน ทิ้งกินขว้างเนี่ยเนี่ยเนี่ยใครฝีมือใครฮะ
จะรู้กันบ้างไหมเนี่ยฮะ
หกก็เก็บกินดิมันสะอาดอยู่นะพื้นสะอาด
พ่อแม่แย่แล้ว
ไม่เหมือนข้างนอก
ร่างกายก็แย่ เงินทองก็แย่นะลูกเอ้ย
อ่ะใครจะกินก็กินซะเดี๋ยวพ่อไปซื้อให้มาใหม่นะ
กินทิ้งเลียทิ้งลาดกันทำไมล่ะลูกเอ้ย
ไม่มีตังก็เนี่ยต้องขวนขวายมาเลี้ยงดูพวกเราเนี่ยรู้ไหม จะรู้กันไหมเนี่ยฮะเอากินเสีย
อย่ากินทิ้งกินขว้างกันรู้ไหม
อืม ให้กำลังใจ
กินทิ้งกินขว้างเสียดายตังค์
ไปประหยัดประหยัดหน่อย เข้าใจอ่ะเขาเข้าใจอ่ะอ่าโอเคไปเดี๋ยวพ่อไปซื้อให้ก่อน หมดกระสอบแล้วกินกันเก่งเหมือนกัน
กระสอบหนึ่งได้เท่าไหร่อะพ่อ กระสอบหนึ่งพ่อเคยไหมเคย
ไม่เคยจับดูเลยบางทีก็กินบ้างไม่กินบ้าง
ทำ จับ
ทีก็ชอบกัน
ไม่หมายถึงว่าเคยซื้อมาแล้วเคยเขียนไว้ข้างกระสอบไหมเล่าว่าซื้อมาวันที่เท่าไหร่แล้วหมดวันที่เท่าไหร่อะไรเงี้ย
ยังยัง
เดือนหนึ่งได้ไหมเนี่ยกระสอบหนึ่งอะ
น่าจะได้
พันกว่าบาท เท่าไหร่นะเดี๋ยวนี้ขึ้นมาเป็นเท่าไหร่แล้วนะ
พันกับห้าสิบบาทแล้วเนี่ย
โอ้พันห้าสิบบาทแล้วเหรอ
อืม ก่อนแค่เก้าร้อยห้าสิบขึ้นมาเป็นร้อยละขยับทีละห้าสิบบาท อ้าวไปเดี๋ยวจะไปซื้อให้เอามากินกันก่อนกินเสียไปพอกินเสียเนี่ย อย่ากินทิ้งกันขว้างกันนะลูกนะ
เห็นใจพ่อแม่กันบ้างนะ
หมดเกลี้ยงเลยครับเนี่ยฮะ กินกันเก่งเดี๋ยวต้องไปซื้อให้เขาก่อนนะฮะ คนเป็นพ่อเป็นแม่ก็เหมือน มีลูกเนาะเหมือนมีลูกเป็นคนเนี่ยนะ <laughs> เราก็ต้อง เจียดหาตังค์ไปซื้อให้เพื่อให้ลูกได้อิ่มๆกันเนาะ ทองก็กินก่อน มันมีเฝ้ารอคิวอ่ะ ไม่เอาลูกอย่าไปแกล้งกันสิ นั่นนะมันมีเข้าใจ นอนรอคิวอ่ะ ชามอื่นก็ไม่เอาจะมาเอาอีกชามนี้แหละเนาะ ครับ เดินทางกันเลยครับ นี่สภาพเงิน กลับกล้องก่อนครับ ครับเดินถึงแล้วครับ เดี๋ยวนะครับร้านขายอาหารหมา ที่ที่อาหารสัตว์จำหน่ายอาหารสัตว์เลี้ยงนะครับ ขายจักรยานด้วยครับนะเป็น พวกจักรยานธรรมดา แต่ก่อนหน้านี้ก็มีจักรยานไฟฟ้าด้วยนะฮะ รับซ่อมจักรยานด้วย นี่ขายพวกเพชรดีกีนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปดูยี่ห้อที่เด็กๆชอบกินกันมันเป็นรสตับนะฮะ ร้านใหญ่พอสมควรนะเขาเปิดไปถึงสามห้องสี่ห้องเลยนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปเดินดูกันครับร้านนี้เขาขายอะไรกันบ้างครับ นอกจากอาหารสัตว์นะฮะ ก็จะมีนี่ฮะขายจักรยานด้วย จักรยานสำหรับจ่ายกับข้าวนะฮะมีตะกร้าอยู่หน้ารถด้วยนะฮะ อันนี้ก็น่าจะเป็น ลูกกระพวนสุนัขตัวเล็กๆเนาะนะฮะ นี่บรรดาอาหารแมวครับ มีลูกแมวเลียปากด้วยนะฮะ มีหลากหลาย แล้วก็นี่ก็น่าจะเป็นในอาหารปลาเนาะนะฮะครับ มีทั้งแบบเป็นซอง สำเร็จมีนะฮะ อันนี้ก็ตักขายถุงยี่สิบบาท อ่ามีสเปรย์กำจัดกลิ่นและทำความสะอาดด้วยฮะ ของน้องหมาเนาะนะฮะ อาหารแมวก็มีนะฮะ เป็นแท่งเป็นแท่งเป็น น่าจะเป็นรสช็อกโกแลตเนาะ <laughs> แล้วมีปลาด้วยรสปลาเปล่าแล้ว เป็นแท่งๆครับอ๋อมันเป็นเยลคล้ายๆลักษณะเยลนะบีบเข้าไปแมวก็จะเลียกิน อ่านี่ขายที่ช้อนปลาเนาะ อันนี้ก็ขายพวกเม็ด ผักนะฮะ มีหลากหลายเลย ว่าไม่ว่าจะเป็นพริกขี้หนูสวนเนาะ มะเขือยาวก็มาครับ มะ ละขี้นกก็มี ชีฝรั่ง อ่าเดี๋ยววันหลังต้องมาเลือกเอาไว้สัก อย่างสองอย่างไปปลูกเนาะ ที่ใช้บ่อยก็น่าจะเป็น พวกกะเพราโหระพาฮะ อันนี้ฮะมะเขือพวง มะเขือพวงไร้หนามด้วยพันธุ์นี้ดีนะ ปกติมะเขือพวงจะมีหนามเนาะ น่าสนใจมะเขือพวงไร้หนาม แล้วก็มะเขือเจ้าพระยานะ เห็นอยู่ตรงหน้านู่นไก่ญี่ปุ่นครับนั่นขันเน่า ไก่ญี่ปุ่น เสียงดีเนี่ย อ่าเนี่ยฮะเป็นไก่ญี่ปุ่น ถาม คนงาน แล้วว่าเป็นไก่ญี่ปุ่นเนาะนะฮะตัวออกลาย แข้งขาเขาจะมีขน ไก่เตี้ยนะ อันนี้นก พิราบพันธุ์อะไรเนี่ย หน้าตาแปลกนะฮะ อาหารแมวครับ เดี๋ยวดูอาหารหมาไม่รู้เข้าไปไว้ไหนเดี๋ยวคงต้องสั่งน้องเขานะฮะ อันนี้ผลิตภัณฑ์พวกแชมพูหมาแมวนะฮะ ยังเป็นตับอาหารหมานะ ร้านใหญ่พอสมควรครับนะฮะ ก็เป็นร้านหนึ่งเดียวในหมู่บ้านที่ใหญ่ กว่าเขานะฮะมีอยู่สองร้านอีกร้านหนึ่งเล็กกว่าห้องเดียวอันนี้ หลายห้องนะฮะ อันนี้ถ้าเรากำลังไม่พอเราก็ซื้อเป็นกิโลนะครับเป็นกิโลได้ เลือกเอามีรสเนื้อรสตับ น่าจะเป็นรสตับสีนี้ฮะ รสเนื้อก็จะเป็นสีนี้นะฮะ เขาแบ่งมาเป็นกิโลกิโลฮะ โอ้อาหารแมงแพงนะ หกเก้าเก้า กิโลนะเนี่ย น้ำหนัก อย่างเก่งก็น่าจะสองโลนะ ห้าเก้าเก้าก็มี นี่อาหารหมาน้อยชิสุ พวกอะไรพันอะไรเนี่ยฮะ หกร้อยห้าสิบเก้า นี่ปอมปอมนะฮะ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า อันนี้ตัวขบเคี้ยวกระดูกเทียม นี่ให้สุนัขได้ขัดฟันกันเนาะนะฮะ หนังเทียมได้ทำจากหนังเนาะกระดูกเทียมทำจากหนัง ครับก็ สั่งอาหารกันเลยเนาะนะฮะ ครับได้มาแล้วครับสมาร์ทฮาร์ทครับ น้ำหนักก็ยี่สิบกิโลนะฮะ ก็ก็จะมีบอกเสริมสร้างพัฒนาการทางสมองเสริมสร้าง ความแข็งแรงให้หัวใจ ช่วยบำรุงสุขภาพผิวหนังและขนนะครับ อันนี้ก็เป็น รสไก่นะฮะรสไก่และตับ สำหรับสุนัขโตนะฮะ ก็หมดไปพันกับห้าสิบบาทครับนะฮะได้ยี่สิบกิโลนะฮะ แต่ถ้าเราซื้อเป็นกิโลก็ต้องมีห้าสิบห้าถึงหกสิบบาทละนะฮะสมัยนี้นะฮะ ก็ประหยัดขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ แต่ไม่ได้รสตับอย่างเดียวฮะตอนนี้จะเป็นไก่ผสมด้วยปกติจะเป็นถุงสีแดงนะรสตับนะฮะ ก่อนหน้านี้น้องเขาหยิบไป รสเนื้อมาเด็กๆก็ไม่ค่อยทานฮะรสเนื้อ ครับก็ได้แล้วฮะ อาหารน้องหมานะครับ
คลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนค่ะ ขอ เอฟ ซี ที่รักทุกท่าน ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และคอมเมนต์ข้อความดีๆไว้ใต้คลิปนี้ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้นิดวีแฟมิลี่ด้วยค่ะ ขอบพระคุณ เอฟ ซี ที่รักทุกท่านมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย